สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาชม แปลงถั่วฝักยาวจ้า นานๆได้ลงคลิปเนาะจ้าพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งแปลงถั่วเป็นหน่วยดีดีจ้าพี่น้องแต่ว่าก็หน่วยบ่งามปานใดเด้ เป็นหน่วยดีอยู่ แปลงถั่วฝักยาว แต่ว่าออกดอกดีจ้ะพี่น้อง ออกดอกดีแล้วก็ เป็นหน่วยดีดี ลูกไม้ก็หลายจ้ะพี่น้อง ถั่วหน้าฝนนะจ้ะพี่น้องเนาะ ถั่วฝักยาวอินทรีย์เลยจ้ะพี่น้องมีห้อยห้อยแมงมากินทำจ้ะพี่น้อง อินทรีย์เลยจ้ะนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ฝุ่นเลยจ้ะพี่น้อง เป็นดอกดีดีเป็นหน่วยหลายหลายจ้ะ แต่ว่าหน่วยบ่งามพี่น้องเพราะว่า ขาดปุ๋ยขาดฝุ่นนะจ้ะพี่น้องเนาะ หน่วยดกดีโพดพี่น้องแต่ว่าหน่วยบ่งาม หน้าฝนก็ได้ ช่วงนี้แม่เจี๊ยบก็ยากหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง เทิงยากน้ำไห้น้ำหน้าเนาะเทิงยากน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องหน่วยหลายหลาย หน่วยหลายดีอยู่พี่น้องแต่ว่าหน่วยบ่อยากงาม ปานใด เป็นดอกกันดอกหลายจ้ะพี่น้อง มีบักทั่วธรรมศาสตร์บ้านเฮา แม่เจี๊ยบเห็นเพิ่นปลูกอยู่ ทางจะลงไปหน้านะจ้ะพี่น้องเพิ่นใส่ เพิ่นใส่เทิงปุ๋ยเทิงฝุ่นเทิงหยังหลายแนวหลายแนวเนาะ เพิ่นข้างเพิ่นหน่วยงามงาม แต่ว่าเฮาปลูกธรรมชาติพี่น้องปลอดสาร ถือว่า ถือว่าบ่อันตรายจ้ะพี่น้องคือแบบว่า กินจังได๋เฮาก็บ่ได้คิดได้เครื่องเลยจ้ะพี่น้องเฮาอยากกินตอนใดเฮากิน หน่วยก็ยาวใหญ่ดี บางหน่วยก็หน่วยงามงาม เฮาซื้อเพิ่นกินเฮาคิดก็เคียงที่พ่อน้อง ปลูกกินเอานี่สำบาย พอได้กินจ้ะพี่น้อง ถ้าเก็บก็ได้ แปลงบ่ใหญ่แต่ว่า ถ้าเก็บก็ได้เทียละสี่ห้ามัดอยู่เด้จ้ะพี่น้องเนี่ย หน่วยเขาก็อยากบ่อยากงามปานใด แต่ว่าเป็นบักทั่วอินทรีย์แม่เจี๊ยบก็ กินแล้วก็อุ่นใจพี่น้อง อุ่นใจปลอดสารปลอดสารพิษ แปลงถั่ว ปลอดสาร ดอกหลายหลายช่วงหน้าฝน ปลูกหยังกะคือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะถ้ามันปลูกได้วะ ถ้าว่าแม่เจี๊ยบเขาไม่ได้ปลูกหยังพี่น้อง ยากน้ำหลวงน้ำหลาน อืมกรอบแซ่บพี่น้อง หวาน มาทางไหนมันต้องง่ายๆพี่น้องคันหน่วยงามกับงามค่ะ เงาพี่น้องเงาพร้อม ถั่วอินทรีย์นะพี่น้องเนาะ เฮากินเฮาก็ปลอดภัยต่อร่างกาย หน่วยหน่อยๆแต่ว่าอันนี้พันตัวเต็มที่จ้ะพี่น้อง อันใดบ่สมบูรณ์ก็ ก็สร้างเพิ่นปล่อยมดปล่อยแมงกินไปตามธรรมชาติจ้ะ อันใดสมบูรณ์เพิ่นก็งาม เพราะเราบ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย ถั่วปลอดสารพี่น้องกินแล้วครับ แบบ ป๊าดพี่น้องยาวคักอยู่เด้ยาวก็แขนแขนแม่เจี๊ยบอีก ต้นกล้วยจ้ะพี่น้องเอามาปลูกไหม ได้หลายต้นพร้อม แม่เจี๊ยบปลูกรอซ้ายหัวนั่นหาหกต้น หาหกต้นนี่กล้วยปลูกไหมจ้ะพี่น้อง ปลูกไม้วังบางเศร้าเลยจ้ะผ้าต้น บรรยากาศรอบสวน พาพี่น้องมาฟังเถอะ ฟังนี่กำลังงามแม่เจี๊ยบเอาเสียหญ้าออกเบิดแล้วจ้ะพี่น้องแปลนนี้แล้ว พาเบิ้งบักพริกต้นนี้พี่น้อง งามคักดกคักจ้า งาม แปลนดีขึ้นยังนี่พี่น้อง อืมถั่วกระหวาน บรรยากาศสวน คอยเฮ็ดคอยทำไปจ้ะพี่น้องกำลังงาม ฝนหน่อใหม่พี่น้องไม่ต้องน้อยไง หน่อใหญ่มาก หน่อใหม่พี่น้อง อืมถั่วหวาน หวานค่ะครับพี่น้อง ถั่วปลอดสาร อร่อยมาก บรรยากาศดีดีพี่น้องเมื่อกี้ว่าสิลงไปหน้าแล้วล่ะ พาพี่น้องมาถ่าย สวนอัปเดตสวนพี่น้องเขาเบิ่งนะ บักพริกคุณยายก็ยังได้เก็บอยู่เรื่อยๆด้วยจ้ะพี่น้อง หุ้งสองต้นกำลังดก ก็ยังมีมีได้เก็บคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่หน่วยเป็นก็ประมาณนี้ หน่วยใหญ่ดีอยู่พี่น้องหน่วยดี ดกดีเก็บโดนเนาะ เนี่ยแปลงผักไม่เจี๊ยบว่าจะเอาออกจ้ะพี่น้องเอาลงมาเฮ็ดทางใต้ ไม่เจี๊ยบว่าจะลื้ออิฐบล็อกออก ลื้ออิฐบล็อกออกแล้วก็แม่เจี๊ยบกะว่าจะมาเฮ็ดระเดินนี่อยากจะพี่น้องเฮ็ดแปลงว่าสิมาปลูกหอมเนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็สิพิจารณาไปเล็กๆน้อยๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ดอกบักพร้าวแม่เจี๊ยบก็ออกแล้วเด้อ ดอกบักพร้าวออกแล้วจ้า พี่น้อง ก็เริ่ม ออกแล้ว ออกหลายต้นแล้วจ้ะพี่น้องนี่ก็ออกดอกออกดอก ปีนี้ปีที่สามพี่น้องเขาปีที่สาม บักพร้าวกำลังจะเป็นหน่วย ดีใจพี่น้องได้เห็นเริ่มจะได้เห็นผลผลิตแล้ว นี่ ออกดอกแล้ว หอมบัว ยายจะมาไงป่ะปะลี่ โอ้หมอเบาหวานเนาะลืม บักพริกมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่คัก หน่วยใหญ่ยายก็ยังเก็บไปขายอยู่คือเก่า แต่ว่าบ่เข้าใจว่าเป็นหยังใบเพิ่นคือเหลืองช่วงนี้ อันนี้แม่เจี๊ยบยังเพิ่นเอาหญ้าออกได้จ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นสิมาเอาหญ้าแม่เจี๊ยบก็เลยบ่เอาออกเพราะว่าแม่เจี๊ยบเอาออกโซนทางนี้แล้วเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นจะมาตัดมื้อนี้มื้ออื่นนี่แหละจ้ะครับถ้าเกินเป็นอาทิตย์แม่เจี๊ยบสิเสียออกเลยแม่เจี๊ยบจะเสียออกให้เบิดเลย เพราะว่าแม่เจี๊ยบคิดว่าจะหาแนวมาปลูกจ้ะพี่น้อง จะหาแนวมาปลูก ปกติช่วงหน้าฝนนี่หญ้าหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสวนนี่หญ้ามันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วแม่เจี๊ยบก็เลยคิดว่า ถ้าเพิ่นบ่มาเอานี่แม่เจี๊ยบสิ เอาออกไปถมค่ะถมมันดินฝั่งนั่น เอาออกไปถมไปถมแล้วก็ แม่เจี๊ยบสิเอาดินกบนะจ๊ะพี่น้องกบเลยกบหล่อง เพราะว่าซุมนี้แม่เจี๊ยบสิปล่อยไว้แต่หด หดผักยามแล้งเนาะหล่องก็สิบ่เก็บเบิด มื้อเช้าเพิ่นมาตัดฟังอยู่หรอกข้างเถียงนาแหละจ้ะพี่น้องอยู่ห่างตูบหน่อยละ มะเขือก็ยังมีอยู่เด้จ้ะพี่น้องนี่ เขือก็ยังมีอยู่ นี่พอได้เก็บอยู่ดิพี่น้อง เขือ เขือกำลังเป็นหมากอีกจ้ะพี่น้อง ก็มีอยู่มีพอได้กินอยู่ นี่ตีว่าหญ้ามันหลายจ้ะพี่น้องช่วง แต่ว่ากำลังออกลูก แต่ยังมีอยู่จ้ะพี่น้อง ฟังนี่ก็อยากหก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่มาออกจังใดแม่เจี๊ยบก็สิจัดการออกเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่เจี๊ยบว่าอยากปลูกผักหรือปลูกหอม วันนี้ลูกหลานมาอยู่นำมันก็มันก็หกนะจ้ะพี่น้องยุงก็หลาย อยู่ในป่าค่ะเนี่ยจ้ะพี่น้องสวนหลังบ้านมันก็เป็น ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องมะเขือ ดอกไม้งามๆจ้ะพี่น้อง ดอกดาวเรืองสวยงาม เจี๊ยบก็สิปลูกดอกไม้แล้วจ้ะพี่น้องช่วง ปลูกดอกไม้ไปนำ บักฮุ่งกับนี่กำลังสิดกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักฮุ่งปีที่แล้วนะจ้ะพี่น้องเนาะฟังทางฟังทางหนังค่อยปลูกใหม่ เนี่ย ปีที่เขาปีที่สองที่สามพี่น้องบักฮุ่ง เอาจังใดแม่เจี๊ยบขอฝากคลิปไว้นำคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แม่เจี๊ยบกะ มาอัปเดตสวนพี่น้องเฮาเบิ่ง ปลา ปลาแม่เจี๊ยบก็ไปขายแน่แล้วเด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงคลิปพี่น้องเฮาเบิ่งจักเทื่อ โดนโดน โดนๆค่อยได้ถ่ายเนาะ ก็บ่รู้ว่ายังหน่อยยังหลายเด้อจ้ะพี่น้อง นะ คอยลุ้นต่อไปยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องหาเทื่อเพิ่นออกลูก ออกแม่แพร่พันธุ์ออกมาอีกก็สิได้ตื้มกันไปอีก พอแม่เจี๊ยบซื้อพอพันธุ์เพิ่นมาแต่โดนเนาะปลาเค็ง บักพริกแม่เฮาก็งามงามหลายพี่น้อง ดกดกแม่เจี๊ยบละอ่อนซ่อน อันนี้คือมันเป็นพริกเครือบ้านเฮาได้จ้ะพี่น้องนี่พริกเครือบ้านเฮาบัดนี้เพิ่นก็เลยดกคัก แม่เจี๊ยบขอฝากไว้ซะเมเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ้าค่อยพอก็แม่เจี๊ยบคลิปหน้าคลิปนี้แม่เจี๊ยบก็ขอตัวลงไปหน้าซะก่อนนี่บรรยากาศในหัวในสวนของเฮา สวัสดีจ้า